ฟอร์ดสมัยก่อนนะครับรถไถคัน โหดเป็นโหดนะครับเกิดมาลุยนะครับโอ้ย ควันนี่มันสุดอูดหลุดเลยนะครับ เอาครับสวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับสวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้พามาเบิ่งรถไถ คูโบต้า L4708 นะครับ เป็นรถไถรุ่นแรกๆเลยนะครับนี่ แต่ว่าการใช้งานยังโอเคนะครับ รถไถคันนี้ ฉายาเพิ่นนี่ เกิดมาลุยนะครับ ผลงานการสร้างสรรค์ของเสี่ยแพนนะครับ ฝีมืออันยอดเยี่ยมของเพิ่นนี่ ไร้ที่ตินะครับ ไถคูโบต้า L4708 นะครับ ฉายาเพิ่นนี่เกิดมาลุยนะครับ ฉันตายไม่ได้นะครับนี่ งานยังไม่จบนะครับ ของแซบอยู่กับผู้มักนะครับ สิเก่าสิไม่อยู่ขึ้นอยู่กับผู้ใส่นะครับรถไถ ประสิทธิภาพนี่ถือว่าสุดยอดนะครับ เจ้าของรถไถกันนี่เฮ็ดนาเป็นร้อยไร่นะครับ ทั้งหน้าปีและหน้าปังนะครับ ฝีมือเขานี่มาตรฐานนะครับในการเฮ็ดนา กับรถไถคู่ใจของเพิ่นนะครับ ควันนี่สุดเป็นสุดนะครับ เกิดมาลุยอีหลีนะครับนี่ ตื่นขึ้นนี่ต้องอยู่หลังพวงมาลัยนะครับ งวกกับหลังตรงนี้เห็นผานนะครับแต่พอเห็นผานนี่นอนบ่หลับแต่ละมื้อแต่ละเว้นนะครับเสี่ยแพน สังเกตผานนะครับจุดหลังนี่ ลูกปืนแตกจนบ่มีมองเอาแล้วนะครับ อะไรไม่หลุดยังไงก็ฉุดไม่อยู่นะครับ เกิดมาลุยนะครับ โอ้ยควัน มาตรฐานนะครับ ฉันตายไม่ได้ งานยังบ่แล้วตายบ่ได้นะครับ ลุยอย่างเดียว สุดยอดนะครับเสี่ยแพน นี่เสาหน้าวัดเทศนี่40 ไร่นะครับ เริ่มที่ปรับปรุงแล้วครับก่อนฝนที่เขามานะครับก่อนฝนที่เขามาลิงๆนะครับ รถไถคันนี้เป็นรถไถที่ อยากรีวิวแห้งนะครับ แต่ว่าเวลาไม่ค่อยจบหมอนะครับก็เลยบ่ได้รีวิวให้เบิ่งนะครับเพราะว่าคนขับนี่ ได้ใจวัยรุ่นอีหลีนะครับ เด็ดอีหลี ฝีมือนะครับ เพียก็รถไฟไถฟอร์ดสมัยก่อนเลยนะครับ ส่งเดียวกันกับรถไถฟอร์ดสมัยก่อนนะครับรถไถคัน โหดเป็นโหดนะครับเกิดมาลุยครับโอ้ย ควันนี่มันสุดอูดหลุดเลยนะครับ ดับบ่ดับบ่หัน เกียร์3ครับดันนี่มันเกียร์2เกียร์1นะครับนี่ เด็ดเป็นเด็ดอยากรีวิวแห้งนะครับ ของสิมีค่าขึ้นอยู่กับคนให้ค่านะครับ สิเก่าสิห่างมันได้เราให้ค่าให้คุณค่ามันกะ มีค่านะครับ อย่าเอาไปมอบให้กับคนที่บ่ให้ค่าบ่เห็นคุณค่าของสิ่งของนะครับ บ่ว่าสิอิหยังก็ตามนะครับ นี่นะครับรถเก่านะครับยังทำงานได้นะครับ ใจเพิ่นนี่มักนะครับ มักแห้งครับรถกับรถไถคันนี้ ไปถามซื้อก็บ่ขายนะครับสวนมาให้เทิร์นก็บ่ขายบ่เทิร์นนะครับ ของเสียบอยู่กับผู้มักอีหลีนะครับ คุณค่าทางจิตใจมันสูงแห้งครับรถไถคันนี้ ถือเป็นรถไถรุ่นแรกๆ L47 รุ่นแรกๆของหมู่บ้านผมเลยนะครับรถไถคันนี้ แต่การใช้งานนี่ยังถือว่า สุดยอดนะครับ ส่วนควันนะครับ กวนาเทียบดันเดินดีครับ คนหนักปั๊บกวนาเทียบยันทันทีนะครับนี่ซอยอัดน้ำมันเข้าไปนะครับเพื่อบ่ให้เครื่องโหลดนะครับ จังได้ขอบคุณทุกคนนะครับ เอาครับจังได้ขอบคุณทุกคนนะครับเขามารับชมนะครับช่องแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมผลงานสร้างสรรค์ของเสี่ยแพนนะครับ เสี่ยแพนรถไถซิ่งนะครับเกิดมาลุย ใบเมียดใบดุดนี่บ่มีแต่งนะครับ มาจังไดเอาจังสันนะครับฝีมือล้วน ฝีมือประสบการณ์ล้วนๆนะครับ จับดูใบดูนะครับ จิตสัมผัส คูโบต้า LC708 นี่ก็เป็นรถที่ นาเรียนนาไส้นะครับ กำลังรอบเกียร์นี่ถือว่าดีนะครับ มาดีกว่า L50 อีกนะครับพวกรอบเกียร์นะครับบ่ฮู้ว่า มันต่างกันหม่องใดนะครับ แต่ตามนี่ถามคนที่เขาเคยสัมผัสมาแล้วนี่เขาว่า 47 นี่ดันดีกว่า50นะครับ แต่เปรียบเทียบรถมอเตอร์ไซค์กับ แดดนะครับ แดดกับ L นะครับ แดดกับ L นี่มีมองแตกต่างกันอยู่นะครับแต่ว่าซีซีซ้ำกันนะครับ125 ซีซีนะครับ ชุดเกียร์ เสื้อสูบนะครับต่างกันนะครับ อันนี้ 47 กับ 50 นี่ก็จะสีต่างกันมองได้แล้วครับ ผมก็ว่าเป็นสร้างเครื่องนะครับ แต่ทีเนี่ยตามนี่เขาสัมผัสมาเนี่ยเขาบอกว่า 47 แรงนี่ ดันดีกว่า50นะครับ องศาใบเมียนอยากตั้งแน่นะครับ เพราะว่าผลงานที่สร้างสรรค์ออกมาใส่ฝีมือล้วนๆนะครับ บ่ได้เกี่ยวเลยนะครับกับทรงส่วนทรงองค์เอวของใบเมียดนะครับหรือตัวรถนะครับ ผลงานที่สร้างสรรค์ออกมาคือ ฝีมือและประสบการณ์ล้วนๆนะครับ เสียแพน เกิดมาลุย กระแทกดีนะครับ เสียงกับหาวเป็นหาวนะครับได้ใจหลาย ท่อใบนี่ถือว่าเป็นท่อใบที่ ลั่นดีอีหลีนะครับ โยกไข่เบอร์หนึ่งในหมู่บ้านเลยนะครับรถไถคันนี้ท่อนะครับเสียงนี่ ลั่นเป็นลั่นนะครับ เดินหอบได้นะครับรถไถคันนี้ เดี๋ยวฟังเสียงเดินหอบจักบังนะครับ ก้อนจากนะครับนี่เดินหอบจักบาทเนี่ย มาตรฐานนะครับ เด็ดเป็นเด็ด เก่าหรือใหม่บ่สำคัญนะครับ สำคัญไผอยู่หลังพวงมาลัยนะครับ เสี่ยอำแพน เกิดมาลุย เดินหอบโซ่เนี่ย เดินหอบเนี่ย